เบนซ์ เรซซิ่งกับประโยคเด็ดเรื่องรักครั้งใหม่ ทุกคนเห็นด้วยทัศนคติดีมาก ความสัมพันธ์เหลือแค่พ่อแม่ที่ดีต่อลูกระหว่างเบนซ์ เรซซิ่งหรือเบนซ์อัครกิจ วรโรจน์เจริญเดชและแพทณปภา ซึ่งล่าสุดหนุ่มเบนซ์ได้รับเกียรติเป็นแขกรับเชิญออกรายการคลับ ฟรายเดย์โชว์เล่าเรื่องราวในชีวิตที่เผชิญมาพร้อมมีประโคหนึ่งที่โดนใจใครหลายคน เรื่องเปิดใจรักครั้งใหม่ ที่บอกว่าคนสวยหาไม่ยากเปิดโซเชียลก็เจอแต่คนหาคนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปนานๆต้องใช้เวลาศึกษา โดยหนุ่มเบนเองก็ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวด้วย แอท เบนซ์ เรซซิ่ง ระบุแคปชั่นว่าคนสวยหาไม่ยาก ที่หายากคือคนที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ท่ามกลางชาวเน็ตแห่กดไลค์และคอมเมนต์เห็นด้วยจำนวนมาก